ตัวละครตัวนี้น่าจะจะโผล่มาแค่ตอนเดียวแล้ว ก็ยังมีหลายๆคนสับสนกับ The Chosen One อีก ชีวิตของ Stickman ตัวนี้ช่างน่าเศร้าจริงๆนะฮะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ผมกันกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้จะมาทำประวัติของ Victim Stickman ที่โผล่มาแค่ตอนเดียว ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากข้อมูลพื้นฐานของ Victim กันก่อนดีกว่า ก็ชื่อของเขานะ Victim เป็นสปีชีส์ stick figure ถูกสร้างโดยอารันนะฮะ ส่วนเพศของ Victim เนี่ยก็ unknown ก็คือไม่รู้นะฮะ ก็อาจจะเป็นผู้หญิงไม่ก็ชาย ก็จบไปแล้วนะสำหรับข้อมูลพื้นฐานของ Victim ก็ต่อไปเราไปดูทางด้านเนื้อเรื่องของ Victim กันดีกว่านะว่าเขาเนี่ยเกิดมาได้ยังไงและเขาเนี่ยเจออะไรบ้าง เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นจากการที่อารันนั้นเบื่อ โดยในวันนั้นมันเป็นวันหยุดที่อารันนั้นเบื่อมากๆ และเขานั้นต้องการที่จะตบ stick figure เล่น ทางด้านของอารันเนี่ยจึงได้ทำการสร้าง Victim ขึ้นมาเพื่อจะเอามาต่อสู้กับตัวเขา โดยทางด้านของ Victim เนี่ยก็มี skill ในการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดานะฮะ เขาเนี่ยสามารถรับมือกับการโจมตีของอารันได้แทบจะทุกรูปแบบ รวมถึง Victim เนี่ยก็ได้ทำการสร้างโคลนออกมาจำนวนมากเพื่อจะเอามากำจัดอารัน แต่สุดท้ายแล้วอารันเนี่ยก็ได้ทำการใช้ท่าไม้ตายนะปิดโปรแกรม และนับตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีใครเคยเห็น Victim อีกเลย ต่อมาเรามาดูทางด้านลักษณะนิสัยหรือบุคลิกภาพของ Victim กันดีกว่านะฮะ โดยปกติแล้ว Victim เนี่ยจะเป็น stickman ที่รักสงบนะนะ Victim เนี่ยจะอยู่อย่างสงบแล้วก็จะไม่ทำร้ายคนอื่นนะฮะ เพราะตัวของ Victim เองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการต่อสู้สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมีคนมาเปิดเขาเนี่ยเขาเนี่ยก็จะเปิดต่อเหมือนกัน หมดแล้ว ต่อมาฮะเรามาดูทางด้านพลังและความสามารถของ Victim กันดีกว่า ก็ Victim เนี่ยก็เหมือน Second Coming นะฮะก็คือเขาเนี่ยสามารถวาดอะไรก็ได้ และสิ่งที่เขาวาดออกมาเนี่ยจะมีชีวิตทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะวาดสมิงหมาลาสัตว์หรือตัวของเขาเองเนี่ยก็จะมีชีวิตหมด ก็เอาง่ายๆนะฮะมีพลังเหมือนกับ Second Coming ในช่วงแรกๆทุกอย่าง ก็สำหรับตัวละคร Victim เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ ใช้ได้แหละ มั้งยังไงก็ตามนะฮะสาเหตุที่ผมลงคลิปนี้เนี่ยผมทำคลิปประวัติไอ้เหลืองไม่ทันไปแล้ว